นี่เส้นต้องกรอบเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับพี่ระวังนิดนึงนะครับ
เห็นไหม น้องเขาบอกให้ระวังนิดนึงนะให้ถอยออกไป ไม่รับประกันกล้องเจ๊ง โอ้ ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับโดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกช่วยกินตะบายในยูทูบ
นี่ผมอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยโรงพยาบาลธนบุรีฮะ ด้านหลังผมที่เพื่อนๆเห็นนะคือถนนอิสรภาพ นี่ เลี้ยวขวาไปนะไปแยก ลานนกนะฮะผมเพิ่งมาจากร้าน เฮียเออร์ขาหมูนะ ก็เลยพาโดโด้มาหาอะไรทาน ตรงย่านนี้นะฮะจะเรียกว่าตลาดเหรอหรือว่าเป็นย่านถนนคนเดินดี
ถนนคนเดิน
หรือว่าเป็นย่าน ที่เขาค้าขายคนแถวๆนี้บางกอกน้อยนะฮะเขาก็มาหาอะไรทานกันนะ ทุกทีผมเคยมีคลิปแต่ว่านานแล้วผมเคยพาเพื่อนมาแต่ตอนเช้าเพื่อนอาจจะเห็นนะฮะแต่อันนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วก็จะเป็น ที่ไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมทำอ่ะมาเดินมาดูกัน
ใช่แถมหนึ่งไม้ครับผม
เดินดูกันเดี๋ยวเดินไล่ไปเลย ว่ามีอะไรบ้างนู้นสุดตรงนู้นว่ามีอะไรทานบ้างนะ
ใช่ครับ
นี่เขาทำโอ้ กุ้งย่างนะ มีอ๋อซีฟู้ดย่างกุ้งย่าง
อร่อยนะอร่อย ก็เอา20เข้าไป มาล่า
อ๋อหมาล่าด้วยอะไรด้วยอ๋อเนี่ยอันนี้หมาล่าใช่ไหม
ครับผมเนี่ยหมาล่าเผา
นี่ กุ้งเผากล่องละ100 200ก็ได้นะฮะ ร้านนี้ก็เป็น นี่ก็สไตล์หมาล่าสไตล์หมาล่า หมาล่าพรเจริญ ไม้ละ10 บาท นี่จะร้านแรกผ่านไป แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเจ้านี้ฮะ กุยช่ายตอกไข่ เดี๋ยวผมจะลอง อยากลองมานานแล้วกุยช่ายกุยช่ายกินแต่กุยช่าย กุยช่ายตอกไข่เป็นยังไงอะครับ
ไม่ตอกไข่แบบนี้ครับพี่ ตัดสี่เหลี่ยมแล้วตอกไข่ลงไปในกระทะ
เอากลับบ้านไปทานเดี๋ยวจะลองขายยังไงฮะอย่างนี้
ได้เลยครับ ชุดละ30ครับใส่ไข่เพิ่ม5 บาท
เอาชุดหนึ่งอะ
ได้
ตอนนี้ถ้าต่อไข่คือต้องใช้กุยช่ายแบบนี้
แบบนี้ก็ได้ครับ
แบบนู้นก็ได้เหรอผมนึกว่าจะใช้ได้อย่างนี้แล้วเขานิยมแบบไหนอะที่ต่อไข่
ใช่ครับ นี่แบบนี้ครับ
งั้นลองอย่างนี้ก่อน
ได้เลยครับ
ลองแบบนี้ก่อน มันก็แค่เอามาต่อไข่ไง
ใช่ครับ
มาดูกันดีกว่ามาดูกันให้น้องเขาทำให้ดู กุยช่ายตอกไข่ แต่ว่าถ้ากินก็ต้องอย่างเงี้ยเนาะมันจะได้หอมๆนะกุยช่าย
ครับผม ใช่ครับ
มาแล้วกุยช่ายตอกไข่ นะฮะ มาดูกันมาดูกัน เอากลับไปทานบ้านนะ
ได้ครับ
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าอะไรเป็นตลาดป่ะหรือว่า
ไม่ใช่เป็นซอยโรงพยาบาลธนครับพี่
ก็แต่น้องก็ขายเฉพาะตอนเย็นใช่ไหม
ขายแต่11:30 ครับ
11 โมง
ยันสองทุ่มครึ่งครับพี่
ผมว่าเวลามาหาอะไรทานจะมาแต่ตอนเช้า
ครับ
มีวันนี้หลุดมาตอนเย็นก็เลยมาเดิน
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้เลย นี่30 บาท
ถ้าขาย5 บาทครับ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห ขายถูกเนาะ ไข่หนึ่งฟองต่อไข่ลงไป ก็คือ30 บาทเพิ่มไข่เท่าไหร่นะ
5 บาทครับ
5 บาท เกิดผมเอาไข่2 ฟอง
40ครับ
ก็ได้
ได้ครับ
มีสิทธิ์ไหม
ครับ
มีสิทธิ์ขอไข่เพิ่มอีกฟองไหม
มีครับ
งั้นขอสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยครับ
มี
<laughs> ไหนๆมาดูแล้วก็ใส่ตอกให้มันเต็มที่ไปเลยใส่2 ฟองเลย ให้เพื่อนๆเห็นอย่างชัดๆอันนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้เพื่อแคลเซียม <laughs> ลูกค้ามารอให้เขาก่อนก็ได้นะผมนาน
อ๋อไม่ครับผมของพี่เป็น
อ๋อครับครับ แต่คำว่าตอกไข่นี้ก็เลือกได้จะเอาให้ตอกแบบไหนแบบไหน
ใช่ครับ
จะต้องบอกไหมว่าเอาเกรียมมากเกรียมน้อยอะไร
ได้ครับนี่แล้วแต่ชอบครับ
เอาตามสูตรของทางนี้ก่อนเอาตามสูตรของทางนี้ว่าแบบไหนจะอร่อยเอาอย่างนั้นก่อน
แบบนี้ อ๋อ
วันนี้ก็ช่องโดโด้พาเที่ยวพามาดูกุยช่ายตอกไข่นะฮะ แล้วก็มาอัปเดตบรรยากาศของซอยโรงพยาบาลธนบุรีนะ เขตบางกอกน้อย เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวได้กุยช่ายที่จะพาเดินไปให้สุดเลยว่าเขามีอะไรขายมั่ง นานๆมาทีก็จะเปลี่ยนแปลงไปอ่ะน้องนี่ก็มาขายได้ประมาณกี่ปีกี่
ของผม8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนแล้ว
ครับผม
แสดงว่าผมไม่ได้มา8 เดือนแล้วในช่วงเย็นนะช่วงเช้ามาเกือบทุกวัน ว่าตอนเย็นไม่ค่อยได้มาแถวนี้ อ๋อก็เป็นอย่างนี้ ไม่ต้องปรุงต้องอะไรนะเสร็จแล้ว
ครับผม
อ๋อแต่เรามีน้ำจิ้มอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
มีน้ำจิ้มครับผม
อย่างนี้เรียกกุยช่ายสูตรอะไรของน้องนี่ ว่าสูตรอะไรไหม
ใช่ไข่
เปล่าหมายถึงว่ากุยช่ายเอามาจากไหนรับมาจากไหนอะไรยังไงไหม เขามีดังๆอะไรกุยช่ายอะไรตลาดพลูเหรอ
ปากปูสะบันหัน
อ๋อ
นี่
แล้วของน้องนี่ทำเองที่บ้านหรือไง
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าสูตรใคร
วัดยาง
เราทำของเราเอง เดี๋ยวครับหยิบตั้งใจ
ใช่วัดยาง
วัดยางเนาะ
ครับผม
ทำเองเลยเนาะไม่ใช่รับเข้ามาตอกไข่ กล้องไหวหน่อยนะครับผมหยิบตังค์ เสร็จแล้วเท่าไหร่ครับ40โอเค โอเค
มานะครับ
น้ำจิ้มโอเคไหมน้ำจิ้มให้มาอ๋อมี2อย่าง เดี๋ยวไปดูกินต่อที่บ้านเพิ่มก็ได้ครับเพิ่มก็ได้ ผมชอบเข้มข้นเพิ่มน้ำจิ้มไม่คิดตังค์เพิ่ม นี่ครับมาดูนี่กุยช่ายตอกไข่ ไปเดินต่อเดินต่อพี่โรถือ เดินดูครับอันนี้ก็เป็นน้ำปั่นมีน้ำผลไม้ต่างๆนะ นี่พอมาเวิ้งนี้ก็ เป็นโต๊ะ ทานรับประทานนะเขาขาย อะไรล่ะเป็นอาหารจานด่วนนะคั่วไก่โดจะกินอะไร คั่วอะไร คั่วไก่ไซมอน รู้สึกว่าผมเคยมาดูหนหนึ่งแล้วล่ะคั่วไก่ไซมอน สั่งได้เลยไหมครับ
สั่งได้เลยครับพี่
ก็เอาคั่วไก่
เอาไก่อย่างเดียวครับพี่
เอาคั่วไก่ไซมอนนั่นแหละ หรือว่ามันเป็นชื่อร้าน
วันนี้มีไก่แฮมหมึกนะครับ ชื่อร้านครับพี่
<laughs> ยังไงอ๋อเราต้องบอกว่าอะไรคั่วไก่
ฮะมีไก่แฮมหมึกครับพี่วันนี้
เอาไก่กับหมึกแล้วกัน
ทานนี่นะครับ
ใส่ห่อครับห่อกลับบ้าน1ห่อ เท่าไหร่อะครับ
50ครับพี่
50นะมาดูสไตล์โอ้ยไฟลุกไฟลุกน่าทาน
ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์ผมพี่
ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับ
แล้วถ้ากลับไปกินที่บ้านแล้วไม่อร่อยก็เดินมาหาอีก
ด่าในเพจครับพี่ประจานครับพี่
<laughs> เดี๋ยวมาดูป้ายเขาซะหน่อย มาดูป้ายเขาซะหน่อยนี่ครับ คั่วไก่ไซมอนสาขา8คั่วอบไก่40คั่วอบไก่แฮม50ไก่หมึกไก่อ่านเอาเองนะครับนี่ มาดูต่อ นี่บรรยากาศแดดร่มลมตกนะฮะ แดดร่มลมตก ใส่ห่อกลับบ้านที่โรจะกินใช่ไหม มาเดินตลาดนะฮะ ไม่ใช่ของผมนะนี้นะ
ยังครับพี่นี่ครับ
ยังนะ เดี๋ยวมาดู ของผมยัง
ครับพี่อันนี้ของพี่แล้วครับ
มานี่นะมาดูของเรา ไก่กับหมึก
ครับผม
1ห่อโดเอาไหม
เครื่องปรุงนี่เลยครับพี่
ฮะ
อันนี้ขวดซอสครับผม
อ๋อ โดจะกินอะไร
เดี๋ยวก็ตัด
ชอบไหม
ครับ
มาดูครับ
สั่งได้แล้วครับเฮีย
ใส่ลงไป
ครับเฮีย เอาไก่อย่างเดียวนะครับ
นี่เส้นต้องกรอบเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับพี่ระวังนิดนึงนะครับ
เห็นไหม น้องเขาบอกให้ระวังนิดนึงนะให้ถอยออกไป ไม่รับประกันกล้องเจ๊ง โอ้ อันนี้คือหอมกระทะเนาะถ้าอย่างนี้เนาะ
ครับพี่
นี่ครับนี่ครับ นี่ถ้าเดี๋ยวตกค่ำลงพระอาทิตย์ตกนี่ตรงนี้จะสว่างวูบวูบวูบอยู่เรื่อยๆ ถ้าสว่างบ่อยแปลว่าวันนี้ค้าขายดี
ขายดีทุกวันครับ
<laughs> ขายดีทุกวันอยู่แล้วใช่ เพราะนั้นตรงนี้จะสว่างไสวเพราะไฟแดงขึ้นอยู่ทุก จังหวะ ทุกช่วงจังหวะ ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆนะไม่ได้เอากล้องซูมมา เพื่อนๆดูตรงนี้แล้วกัน ไปใกล้มากก็เดี๋ยวกล้องมันฝ้าน้ำมันด้วย คั่วไก่ไซมอน 095-252-8952 โทรมาสั่งได้เหรอฮะให้เบอร์ไว้เนี่ย
ครับ ในเพจก็ได้ครับพี่
แล้วส่งเหรอ
อะไรนะครับ
แล้วมีไปส่ง
ก็ถ้าเกิดจะให้ส่งก็เดี๋ยวผมให้แก๊ปส่วนตัวไปครับ
อ๋อก็โทรมาคุยแล้วกันจะสั่ง นะครับ เสร็จแล้วเท่าไหร่นะ
50
50 บาท50 บาท มาดูหน้าตาใกล้ๆนี่เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงก่อนห่อนี่แต่อย่างนี้เลยหอมแล้วนี่ผมยืนเนี่ยหอม หอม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 ใช้ได้หอมกระทะไหม
สวัสดี
เดี๋ยวตังจ่ายเขาก่อน จ่ายสตังนะครับคั่วไก่ไซมอน สนใจอะไรมาก็ตรงเนี้ยซอยโรงพยาบาลธนนะมาทานนั่งทานได้มันก็มีที่นั่งทาน แล้วก็ ไกลก็โทรศัพท์มาสั่งก็แล้วกัน ผมบอกไปเบอร์เดียวอีกเบอร์หนึ่งมองไม่เห็น ไอ้ไม่บอกได้ไหมฮะอีกเบอร์หนึ่ง
ไม่เป็นไรครับเบอร์เดียวครับผม
อีกเบอร์หนึ่งอะไรนะเบอร์ล่างอ่ะ083อะไรนะ
เบอร์ส่วนตัวไปก็ได้ครับ096ครับ3629134ครับ
คุยกับคุณไซมอนเลยนะ
ครับผม
นี่ครับเท่าไหร่นะ
50ครับพี่
50พอดีโอเค ไปพี่โดโด ของพี่โดโดนะน่ะพอนึง
แป๊บนึงครับพี่
ได้ครับผมไม่รีบ ขายดิบขายดีขายไปก่อน
ขอได้ไหมครับ
ได้ยินเขาสั่งเอาทุกอย่างที่มี หมายความว่าไก่หมึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ พี่โดไปพี่โดจะเอาอะไรอีกไหมเนี่ย ซื้อของเต็มมือหมดแล้วเนี่ย
บอกครับ
เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านเดี๋ยวไปเดินพา FC ดูบรรยากาศก่อนนะ แต่ร่มลมตกแล้วเดี๋ยวรีบเดินก่อนไดมอนด์เดินต่อครับนี่มาเวิร์งนี้ คนใส่เสื้อสีส้มเต็มเลย เขาประท้วงอะไรกันเปล่าอ๋อไม่ใช่เขาเป็น พนักงานของร้านนี่ครับ อะไรนะชื่อร้านอะไรอ่ะลุง อะไรข้าวต้ม ชื่อร้านอะไรนะฮะ สุกี้ข้าวต้มอ๋อมันขาดไป อ๋อสุกี้ข้าวต้มแล้วก็ อันนี้ก็คืออาหารตามอันนี้อะไรนะเขาเรียกเส้นเซี่ยงไฮ้เนาะ นี่ครับ ขายกันตรงนี้เลยนี่เขาเด็ดตรงเจ้าเนี้ยผมเคยมาทานเด็ดเรื่องสุกี้เนี่ยน้ำจิ้มเขามีหลายสูตร นะฮะเด็ดมากเด็ดมากแต่วันนี้ไม่รู้จะเอาท้องไหนไปรับประทานแล้วฮะครับนี่ สุกี้ข้าวต้มโรงพยาบาลธนบุรี ข้างหลังเขามีอะไรขายมั่งเพื่อนๆก็ดูนะฮะเขากำลังวุ่นวาย โอ้เนี่ยเขาขายดีไม่ดีก็น้ำซุปเขานี่เลยฮะน้ำซุปเขาหม้อขนาดนี้เลยเนี่ยเทียบกับมือผมเนี่ย มาครับ ผัดกันไม่ทันอย่างนี้เลยนะอันเนี้ยบรรยากาศน่าดู ผัดกันเรียกว่าเปลี่ยนกระทะกันเลยครับ เนี่ยมาดูตอนผัด เตาที่เขาผัดนี่ยืนกันขนาดนี้ฮะ อันนั้นเป็นสุกี้น้ำสุกี้น้ำ นี่สุกี้แห้ง ประมาณนี้เลย เมนูมาก็ ตรงนู้นล้างกระทะอย่างเดียวนะไม่ได้ผัดนะล้างอันนี้ฝ่ายผัด ก็จะหอมอ่ะหอม น้ำจิ้มหอมกลิ่นน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ ผักลง
แห้งรวม แล้วก็น้ำรวมบวกกุ้งสี่
คือร้านเขากว้างนะเป็นทางยาวเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาอะไรเนี่ยต้องสื่อสารกันทางเสียงดังๆ ตรงนี้ก็เตาฟู่ ก็เสียงดังอยู่แล้วนะตรงนู้น บัญชาการโดย ใช้เครื่องเสียงจากหลอดลม นี่ก็คงเท่านี้นะครับ มาดูเนี่ยเขาเสร็จแล้วใช้ไฟแรงมากใช้ไฟแรงมากนะสุกี้แห้ง หอมอ่ะ วันหลังพาเพื่อนๆมาชิมแต่ตอนนี้สรุปให้อย่างหนึ่งก่อนว่าหอมแน่นอน นี่พอมาต้องมาตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วเขาก็จะสั่งว่าจะเอาอะไรอะไรอะไรก็จะจด
เฉาก๊วย เฉาก๊วย
เนี่ยอันนี้เขาขายเฉาก๊วยพี่โดบอก เอากล้วยโดจะเอาไหม
เฉาก๊วย
เอาไหมขายยังไงครับขายยังไง
ใส่แก้ว20 บาทจ้า
เอาซื้อกลับบ้านอ่ะ
ซื้อกลับบ้าน18 บาทค่ะ
เอาชุดหนึ่ง นี่ครับเฉาก๊วยพี่โดทานเป็น
แก้วละไทย
พี่โดทานเป็น เฉาก๊วยอันนี้
เฉาก๊วยชากังลาวค่ะ
ชากังลาวชากังลาวอร่อยใช่เคยได้ยินชื่อเสียง อันนี้ก็ใส่น้ำแข็งกินได้เลยนะ โดเอาถือไป ถือไป ไปต่อครับ ให้ดูบรรยากาศ อันนี้ก็เป็น ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสด
แล้วพอมาตรงนี้ก็น้ำผลไม้ปั่นสารพัดอยากจะเอาอะไรก็มีหมด ไป ตอนนี้เริ่มจะขยายเป็นสองฝั่งอันนี้ก็เป็นรถเข็น อันนี้ขายยำฮะขายยำ นี่ โรตีหอมเนยหอมเนยมากหอมเนยมากครับโรตี ดูต่ออันนี้เจ้านี้ขายแต่เช้านะ <laughs> แต่ปกติซื้อประจำ นี่ครับอันนี้อะไรล่ะสลัดแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน นี่ก็เป็นปลาย่างเป็นปลาย่างเป็น นี่มาดูเจ้านี้โดหลบตรงนี้โดหลบมาตรงนี้ นี่ ตำทุกอย่าง <laughs> ขายอยู่นี้ประจำไหมฮะตอนเย็นๆ อ๋อ ผมส่วนมากมาเดินตอนเช้าไม่ค่อยเห็นพี่ นี่ตำทุกอย่าง ตำทุกอย่างครับตำทุกอย่างน่ารับประทานมาก โอ้ ดู การปรุงของพ่อค้าก็รู้แล้วขายดีไม่ดีนะ ครับ มาดูในครกหน่อย ไปต่อ <laughs> ก็ bye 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 มาได้นะพี่มาจอดได้กี่โมง
4 โมงเย็นครับ
4 โมงเย็นถึง ทุ่มหนึ่ง 4 ทุ่ม มากินได้ฮะ นี่ครับก็อันนี้ก็หมูปิ้งธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร แต่น่าจะสูตรเนี่ยเขาบอกว่ารับบัตรคิวอ่ะแปลว่าต้องขายดีแน่นอนเลยขนาดรับบัตรคิวอ่ะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาครับ อันนี้ก็เข้าไปในนันทอุทยานนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินต่อไปหน่อยก่อนฟ้าจะมืด ว่าเขามีอะไรขายอีก นี่ครับบัวลอยน้ำขิงเจ้าเก่าเมื่อกี้ผมซื้อไปแล้วนะ ผมซื้อเต้าหวยซื้อน้ำเต้าหู้ไปละราคาไม่แพงฮะอร่อยด้วย เดินต่อมา ตอนนี้ก็เหมือนกันครับบัวลอยน้ำขิง มีหลายเจ้าหรือว่าเพราะว่าอยู่หน้าโรงพยาบาลก็เลยอาหารอันนี้อาหารเพื่อสุขภาพนะ เป็นแบบเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็เลย น่าจะขายดีนะมีถึง2เจ้าไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่น่ารับประทานมาก มีเจ้าเก่าแก่อร่อยจริงนะเคยซื้อใช่ไหม มาขายตั้งแต่บ่ายๆแล้วไม่ใช่เหรอฮะใช่ไหม
ขายตั้งแต่ประมาณ10 โมง
10 โมงก็มาแล้วอันนี้อร่อยข้าวเหนียวสักหน่อยนะ อร่อยเลย มาดูครับ เนี่ยที่เขาบอกว่าตลาดซอยโรงพยาบาลธนบุรีโรงพยาบาลธนบุรีอยู่นี่ฮะ นี่ก็ผลไม้ ตรงไปนู่นก็จะเป็นนั่งทานแล้วฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็น
น้ำหน่อยอ่ะ
อันนี้ก็เข้าที่จอดรถของนันทอุทยานถ้ามาเดินนี่ก็เอารถมาก็เข้ามาจอดในนี้ได้แต่ว่า ก็อาจจะ มีรถจอดเยอะหน่อยนะฮะ มีรถจอดเยอะหน่อยตอนเย็นตอนอะไรเขาก็มี คนมาออกกำลังกายอ่ะมันก็เลยทำให้เป็นที่ที่เขา ซื้ออะไรกลับบ้านกันนะฮะ นี่ฮะมีวิ่งมีออกกำลังกาย เป็นศูนย์ รวมการพักผ่อนออกกำลังกาย ตรงนี้ก็ คงจะ ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว คงจะเปิดถึงค่ำมืดดึกดื่น คนที่มาเยี่ยมไข้หรือคนที่มาเฝ้าไข้อะไรเขาก็จะมาออก ยาวไปยาวไป ผมก็ แบตเตอรี่ใกล้หมดฮะ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศนี้นั่งรับประทานนี้ตามสั่ง ข้าวต้มมีคนละครึ่งเรียบร้อย นี่ฮะเห็นใส่ชุดพนักงานอะไรต่างๆก็คงจะเป็นแถวนี้ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารของโรงพยาบาลนะฮะ เข้าไปได้ ก็สุดแค่นี้ ก็คงจะสุดแค่นี้ เจ๊ เบี้ยหรือเจ๊เปีย อาหารตามสั่งข้าวต้มก็เป็นบรรยากาศของหน้าโรงพยาบาลฮะ ขอบคุณครับ งั้นก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ พาเดินจนแบตเตอรี่จะหมดละ นี่ก็เรียกว่าร้านอาหารริมทางนะสตรีทฟู้ด ซอยโรงพยาบาลธนบุรีมาอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับ นานๆมาทีก็เคยถ่ายไปแล้วล่ะแต่ว่าไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม มีร้านเพิ่มเติมร้านเก่าก็ยังมีแต่คิดว่าทุกร้านอร่อยใช้ได้ครับ อาหารไปก่อนครับพี่โดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
สวัสดีครับ
ครับ
เอาเลย
เจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปโดไป
งานนี้ เจอครับ
ไป โดเดินนำ ไป แบตใกล้หมด ไปให้โดเดินนำไปจนแบตหมด โดไปขึ้นรถเลย ไม่ได้เอาน้องแดงมานะฮะใช้มอเตอร์ไซค์ถ้าผมอยู่แถวๆนี้ผมก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ ระวังรถระวังรถ เดิน ไปครับ อ่า บาย ครับ